สวัสดีค่ะมื้อนี้มีแขกรับเชิญจ้าเดี๋ยวพิมพ์สิพามาเบิ่งกุสมบัติของพิมพ์นะจ้าเนาะ ซึ่งพิมพ์เฮ็ดมาแล้วประมาณ 6 เดือนจ้า นั่นคือ ปลาร้าจ้าปลาร้าพิมพ์ขอเอิ้นว่า ปลาร้าเพื่อสุขภาพจ้า เพราะว่าพิมพ์หมักจากเกลือหิมาลายันมันสิเป็นจั่งใดจ้ามันสิกินได้บ่ <laughs> มาลุ้นกันสิให้ฝรั่งน้อยนี่ล่ะจ้าเป็นคนเปิดให้ <laughs> สิเป็นจั่งใด <laughs> ลูกชายก็ถามว่ามันอีหยังเนี่ยว่าซั่นแม่ก็เลยว่า โอ้ย มันเป็นของดีของแซ่บลูกว่าซั่น <laughs> ของแพงว่าซั่น <laughs> ของหายาก แพงคักๆจ้าอยู่เดนมาร์กน่ะพอดีอันพิมพ์อันได้ปลาจากเอื้อยเพิ่นมาพิมพ์ก็เลย เอามาเฮ็ดลองเบิ่ง สูตรบ่จ้าสูตรพิมพ์บ่มีตายตัวเด้อจ้า พิมพ์เบิ่งคลิปจาก ช่องต่างๆล่ะจ้าแล้วบาดนี้ พิมพ์ก็เอามาผสมกันเบิดมั่วไปเบิดจ้าอ่ะลองเปิดกันนะลูกโอ้ สิเป็นจั่งใดเนาะบาดนี้เปิดปุ๊บ เปิดได้บ่เอ้า หัวเย็บเปิด
Hvad for en vej?
เต้นไว้จุ๊บจนน่ะ
Den her vej.
ครับ
Den der vej.
ครับ เปิดได้บ่ลูก โอ้ ดมเบิ่งกันนะลูกดมเบิ่งกันนะ
Ja.
Lugter. Er det dufter godt?
Jeg er ikke duften.
ของดีว่าไปเหม็นจังไหนลูก เบิ่งจ้า ว้าว สิเป็นจังใดเนาะเดี๋ยวพิมพ์สิตักออกมาให้เบิ่งจ้า เดี๋ยวพิมพ์สิให้เบิ่งส่วนผสมพิมพ์ ที่ว่าเด้อจ้าเด้อพิมพ์หมักจากเกลือไอ้ตัวนี้จ้ะนี่ แล้วอันนี้มันก็เป็นเกลือแบบชนิดเดียวกันจ้าเกลือหิมาลายัน หรือเพิ่นเอิ้นว่าเกลือสีชมพูล่ะจ้ะมันก็สิมีแบบ เป็นหลายลักษณะจ้ะเป็นอันนี้เป็นเม็ดใหญ่ๆ อันนี้เป็นที่เพิ่นบดไว้ พิมพ์เอาไอ้แบบนี้ล่ะจ้ะมาหมัก เพิ่นว่ามันมีแร่ธาตุตั้ง84ชนิดเพิ่นว่าจ้ะพิมพ์เพิ่งเบิ่งใน Google ลงหั่นน่ะ แล้วบาดนี้พิมพ์กินค่ะกินเนี่ยแค่กินปลาร้าพิมพ์ก็เลยแบบอยากกินที่แบบของที่มีสุขภาพแต่ก็เลยนำมาเฮ็ดเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวขอดมเกินเกิน โอ้ยพี่น้อง มันบ่เหม็นดิจ้ามันบ่เหม็นแหม <laughs> ลูกหัวเราะพิมพ์ดม บ่เหม็นเด้จ้า บ่ค่อยเหม็น สิกล้ากินบ่เนาะบาดนี้ เป็นจังไดลูก เดี๋ยวมาขอตักให้เบิ่งจ้า นี่ เบิ่งจ้าเบิ่ง โอ้ โอ้ลาลา
Ah, la la.
มึง โอ้ลาลา อุ้ย
Der er også løg med.
เนี่ย มักใส่กระเทียมดองพร้อมจ้าใส่ มักนัด สับปะรด อีหยังอีกได้บุจ้า <laughs> ผงแซ่บผงนัวก็ใส่ข้าวคั่วเบิ่งเนี่ยจ้ะก็เป็น ไอ้ข้าวคั่วก็เป็นจังซี่เนาะบาดเนี่ยมันสิแม่นบ่ล่ะจ้าพี่น้องแม่นบ่มันคือบ่ พิมพ์ให้ข้าวคั่วบ่ค่อยนั่นนี่จ้ะ บดข้าวคั่ว
Hvad er det for noget? Hvad er det der?
บดข้าวคั่วบ่ค่อยไอ้ แหลกแม่จ้ะเป็นยังเป็นตอนๆอยู่ อันคันผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็บอกพิมพ์ได้เด้อจ้าอันมันเป็นลักษณะจังซี่บ่ปลาร้าเอ้าเป็ดพวกลูก
Kan man bruge det her til mad?
ถูกแล้วบ่ล่ะ เพิ่นนึงก็มัดนี่อยู่
Kan man bruge det her som mad?
เนี่ย
Må jeg bive i det? Må jeg bive i den her? Må jeg bive?
ลองดูจ้าลักษณะปลาแดกพิมพ์
Må jeg bive i den her?
<laughs> สิกล้ากินบ่ เนี่ย กินได้โลกพุ่น ลองกินแล้วจ้าลองกัดเบิ่งเกลือแล้ว เกลือตัวนี้จ้า ไอ้พิมพ์มักสิเอามาเฮ็ดประกอบอาหารแม่จ้ามันสิเป็นนัวๆกว่าเกลือสินเธาหรือว่าเกลือชนิดอื่นแหม แบบมันสิเฮ็ดให้รสชาติแบบกลมกล่อมแม่จ้าพิมพ์ก็เลยมักเอามาเฮ็ดแล้วอีกอย่างมันก็มีแร่ธาตุหลาย หลายอย่าง มีวิตามินหลายกว่าเกลือธรรมดาพิมพ์ก็เลยเอามาเฮ็ดกินนะจ้าอีกอย่างพิมพ์ก็กินแค่กินแหน่ปลาแดกเดี๋ยวซิมก่อนเด้อจ้าเด้อ เอาขออนุญาตเอานิ้วแตะๆมึง เฮียเหรอบาดเนี่ย เฮ้ยแซ่บอยู่จ้าพี่น้อง แซ่บหอมข้าวคั่ว
Hold op, den er saltet.
หอมข้าวคั่วแต่ว่าก็บ่เค็มบ่เค็มหลายแม่
Og smager lidt.
จ้า บ่เค็มหลาย
Ej, jeg kan ikke smage noget. Ej.
แซ่บนัวอยู่แต่ว่าออกสี รสชาติสีส้มนิดนึง เปรี้ยวนิดนึง นี่ละจ้ามื้อนี้พิมพ์ก็มาขอเสนอนี่ละจ้า ปลาร้าของพิมพ์ ภูมิใจหลายได้จ้าแต่ว่าหลังจากนี้สิกล้ากินหรือบ่กล้ากินก็ อีกอย่างหนึ่งเด้อจ้าเด้อ <laughs> เพราะว่า พิมพ์เพิ่ง เฮ็ดเป็นเทื่อแรกจ้า ครั้งแรกในชีวิตของพิมพ์เลยที่เฮ็ดกินน่ะ ขอบคุณหลายๆนะจ้า ทุกคนที่มารับชม สำหรับ <laughs> มื้อนี้พิมพ์ก็ขอลาไปก่อนจ้า บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับลูกๆ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ